ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราอย่างต่อเนื่องทั้งสองพื้นที่เลยทั้งภาคหนึ่งและก็ภาคที่สองล่าสุดครับเขมรกับแตกกระเจิงเพราะกองทัพไทยเราฝ่ายความมั่นคงเติมมาทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย นายเต็มชายแดนกันเลยทีเดียวรวมไปถึงกำแพงมาแล้วครับภาคที่สองเอาจริงสร้างรั้วปิดตายบนแผ่นดินภูมะเขือพร้อมกับมีอัปเดตเกี่ยวกับการขีดเส้นตายของเขมรด้วยเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีรายงานที่ชัดเจนแจ่มแจ้งมากๆโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งครับทั้งบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วซึ่งก็มีรายงานออกมานะครับเกี่ยวกับบรรยากาศต่างๆโดยเฉพาะบ้านหนองจานตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็ตรวจพบว่าฝั่งกัมพูชายังมีการรวมพลป่วนไม่หยุดอย่างต่อเนื่องและจุดที่กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็แยกไปสองจุดนะทั้งบ้านหนองยาแก้วและก็หนองจานวันนี้มารวมตัวกันบริเวณบ้านหนองจานมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะมีการพาทูต ไอ โอ ที ลงพื้นที่ด้วยแต่ว่าทูต ไอ โอ ที นั้นไม่อยากมาเลยครับมากันทุกวี่ทุกวันเมื่อวานนี้ก็มาเมื่อรืนนี้ก็มาแล้ววันนี้ก็ยังมาอีกส่งผลให้เหลือเพียงแค่สองชาติเท่านั้นที่มาสังเกตการก็มีฟิลิปปินส์กับมาเลเซียนอกนั้นก็ไม่ได้มาทั้งอินโดเอยเวียดนามเอยหรือแม้แต่สิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีงานอื่นต้องทำแต่ว่าเขมรจะคะยั้นคะยอมาดูรายงานอย่างเดียวเลยครับสังเกตการก็เหมือนเดิมนะครับผ่านมาเป็นแค่หนึ่งวันอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนั้นดูตอนนี้เริ่มที่จะเอือมละอาแล้วครับว่าเขมรคือกุข่าวกุเรื่องได้ทุกวี่ทุกวันส่วนอัปเดตบริเวณพื้นที่แนวชายแดนนะครับทั้งบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วตอนนี้ก็มีรายงานจากหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศครับพบว่าเริ่มมีความเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วง สิบนาฬิกาเป็นต้นมาเลยโดยมวลชนของเขมรทยอยมารวมตัวกันตรงข้ามชายแดนบ้านหนองยาแก้วอย่างต่อเนื่องเหมือนกับทุกวันที่เคยมาบางส่วนก็ปักหลักอยู่เพิงพักตลอดทั้งคืนซึ่งก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่าจุดนี้มีแกนนำได้เกณฑ์ชาวบ้านจากพื้นที่ใกล้เคียงรวมทั้งเด็กและก็สตรีเข้าสู่พื้นที่ชายแดนตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วแล้วก็มีการจัดรถบัสรับส่งหลายหมู่บ้านรวมทั้งมีอาหารกลางวันอาหารค่ำเพื่อสนับสนุนมวลชนที่มารวมตัวกันแสดงออกด้วยแล้วก็จะใช้ประชาชนนั้นเป็นแนวหน้าในพื้นที่พิพาทด้วยกับเขมรขณะเดียวกันก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าจะกลับมา comeback อย่างที่ผมบอกแหละมีคณะทูต ไอ โอ ที ลงพื้นที่เขมรก็เลยกลับมารวมตัวกันอีกครั้งกับบ้านหนองจานซึ่งจุดนี้เนี่ยแตกต่างจากหนองยาแก้วนะครับที่เน้นการละครเกณฑ์เด็กผู้หญิงคนพิการผู้สูงอายุส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยบ้านหนองจานจะมีการเกณฑ์ชายฉกรรจ์ซึ่งเกือบทุกคนเลยล้วนสวมใส่หมวกกันน็อกบางคนถืออาวุธไม้คนละท่อนเลยครับพร้อมกับเหลาปลายแหลมแบบอาวุธครบมือโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายในเรานั้นก็รายงานเพิ่มเติมนะครับว่ามวลชนเขมรก็เริ่มทยอยรวมตัวกันเตรียมที่จะป่วนแล้วแต่ว่ายังไม่มากคาดว่ายังไม่ตื่นส่วนใหญ่ก็จะออกมาในช่วงบ่ายๆหน่อยเพราะมีอาหารเลี้ยงฟรีและก็จะมีมามากขึ้นเนี่ยในช่วงค่ำเพราะว่ามีอาหารค่ำเนี่ยฟรีอีกเช่นเดียวกันแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นครับก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมแจ้งออกมาจากแนวหน้าในพื้นที่ก็บอกว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ผ่านมานั้นฝั่งเขมรมีการเสริมทัพแก๊งแครอทอย่างต่อเนื่องนะครับพระมาอีกแล้วมาเฉพาะช่วงดึกช่วงเย็นสงสัยกลัวร้อนครับแล้วรอบนี้เนี่ยกลางคืนก็เหมือนเดิม สี่ห้า ทุ่มยังไม่กลับสำหรับแก๊งแครอทของเขมรไม่รู้ว่าเป็นพระจริงพระปลอมนะก็ยังถือว่า มีมวลชนกัมพูชาหลายกลุ่มเลยเดินกระจายตัวเฝ้าสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะบริเวณแนวรั้วลวดหนามของไทยเราเนี่ยซึ่งถ้าหากมีการเพิ่มเติมหรือว่าขยายแนวป้องกันเขมรจะมีการส่งสัญญาณรีบรวมตัวกันทันทีและก็นำไปแจ้งให้กับผู้นำท้องถิ่นทางฝ่ายความมั่นคงเราครับก็บอกว่ามันเป็นการสะท้อนนะถึงความพยายามในการติดตามและก็รายงานความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยอย่างเป็นระบบแก๊งแครอทจากวัดใกล้เคียงนั้นถือว่าเป็นพฤติกรรมที่น่าจับตามองเลยนะครับเนื่องจากอาจจะเป็นการจัดฉากหรือว่าใช้กลยุทธ์บางอย่างที่ใช้ประชาชนเดินนำหน้าทหารเดินตามหลังและก็พระเนี่ยมาเดินตรงกลางเพื่อสร้างแรงกดดันเชิงจิตวิทยาและก็เรื่องของการทูตหากว่าเกิดผลกระทบกระทั่งกันนิดนึงเนี่ยก็จะอาจถูกขยายผลจากสื่อของเขมรเลยนะครับอย่างที่เขาเคยทำก่อนหน้านี้มีการฟ้อง ยู เอ็น ฟ้องสหรัฐฟ้องจีนก็เลยทำให้ตอนนี้เรายังคงเพิ่มความเข้มข้นในการลาดตระเวนและตรวจสอบพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับก็มีการตรวจสอบพบแล้วกับทหารเขมรประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นายอยู่ในบริเวณพื้นที่ชายแดนหนองยาแก้วหนองจานด้วยงานนี้ก็ต้องจับตาความเคลื่อนไหวกันทุกระยะไม่ใช่เป็นแค่เราที่จับตานะแต่ว่าเขมรเขาก็มีหน่วยจับตาของเขาถ้าเกิดว่าเรามีการกั้นรั้วลวดหนามเพิ่มเนี่ยโอ้โหเขมรจะบอกมารวมตัวกันทันทีและก็ออกมากดดันทหารไทยเราซึ่งตอนนี้ก็เลยทำให้เรายังทำอะไรไม่ได้นะครับเพียงแค่ลาดตระเวนเท่านั้นก็ยังไม่สามารถวางรั้วลวดหนามได้เลยเพราะถ้าเกิดวางปั๊บเขมรจะออกมาโวกเวกโวยวายแบบที่รวมตัวกันเยอะอย่างกับเมื่อวานนี้เนี่ยเรามีการพยายามวางในช่วงเย็นแต่เขมรก็เริ่มกดดันรวมตัวกันนะครับถือไม้ใส่หมวกกันน็อกใส่หน้ากากเหมือนพร้อมอ่ะพร้อมปะทะอยู่ตลอดเลยซึ่งก็เลยทำให้ล่าสุดครับตำรวจภูธรภาคสองก็มีการเตรียมกองร้อยคอฝอ หนึ่งพันสี่ร้อย นายเพิ่มเติมกำลังเข้ามาแล้วนะครับพร้อมที่จะรับมือกับทุกภารกิจเพื่อรักษาความสงบของประเทศไทยเราหลายจังหวัดเลยนะครับไล่ตั้งแต่จังหวัดสระแก้วจังหวัดปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีและก็ระยองรวมกันเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย นายและกำลังจากกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสระแก้วอีกแปดสิบนายเพื่อที่จะมาตรวจเช็คความพร้อมของยุทโธปกรณ์ในการควบคุมฝูงชนมีการซักซ้อมปฏิบัติอยู่เสมอเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับรวมถึงการสูญเสียกำลังพลด้วยรอบที่แล้วเนี่ยเราแตกไปหลายนายนะน่าจะสองนายด้วยแล้วก็มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยสี่นายกับการสลายชุมนุมของเขมรเองแต่ก็อย่างที่บอกครับมันตลกที่สุดก็คือการพาทูตอาเซียนคณะ ไอ โอ ที ลงพื้นที่อีกแล้วนะครับซึ่งรอบนี้ลงมาเพียงแค่สองชาติก็คือมาเลเซียกับฟิลิปปินส์ที่เหลือเขาไม่มานะครับเบื่อเบื่อมากกับการลงพื้นที่เขมรก็พาลงตลอดแล้วจัดฉากตลอดนะครับเมื่อวานเนี่ยชายฉกรรจ์เต็มเปี่ยมเต็มพื้นที่เลยแต่ว่าวันนี้ทั้งเด็กเอ่ยคนแก่เอ่ยผู้หญิงเอ่ยหรือว่าคนป่วยเนี่ยก็เริ่มมารวมตัวกันในพื้นที่บ้านหนองจานเพื่อที่จะให้ทูตอาเซียนนั้นได้เห็นว่ายังมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบอยู่มากแต่เนื่องด้วยอาเซียนเขาก็เห็นมานานแล้วครับไปที่ไหนเขมรก็จัดฉากแต่แบบนี้ไม่งั้นทั้งสิงคโปร์เอ่ยเวียดนามเอ่ยก็ยังไม่มาร่วมแม้แต่อินโดนีเซียเนี่ยยังไม่มาต้องทำงานอื่นกันบ้างนะครับเอาแต่จะมาดูเขมรแต่ว่ามาเลเซียเขาก็ถือว่า รับลูกเขมรดีนะเขมรบอกอะไรว่าอะไรเนี่ยพร้อมรับพร้อมออกตัวให้อย่างอันวาผู้นำมาเลเซียเองครับก็ออกมาล็อบบี้ฝั่งรัฐบาลไทยเราด้วยว่าเฮ้ยคุณต้องเปิดด่านเจรจากันตกลงกันมากขึ้นนะแต่ว่าเราเองก็ไม่ได้ทำตามแต่อย่างใดก็เป็นเหมือนมาเลเซียจะมีผลประโยชน์ทางธุรกิจกับกัมพูชามากขึ้นไม่งั้นก็ไม่น่าจะเข้าข้างกันแบบตัวเอียงขนาดนี้ตรงกลางนะครับแต่ว่าเอียงแบบโอ้โหจะล้มไปฝั่งซ้ายเหลือเกินเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้ยังคงเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเมื่อเขมรมีการใส่ร้ายเราอีกแล้วกับการนำคณะทูต ไอ โอ ที หรือว่าผู้สังเกตการอาเซียนชั่วคราวเข้าไปบริเวณพื้นที่ปราสาทพระวิหารนะครับเพื่อดูความเสียหายจากการสู้รบรวมถึงวัดแก้วสีขาคีรีสวาซึ่งได้เกิดสังเกตการอย่างเดียวคงไม่เป็นไรครับแต่นี่เขมรมีการโจมตีฝ่ายไทยเราว่าได้ทำลายปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นมรดกโลกโดยก็เป็นสิ่งที่ fake news โกหกแบบหน้าด้านๆอีกแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าปราสาทเขาพระวิหารนั้นมีความเสียหายแค่เล็กน้อยไม่ได้พังทลายเลยแต่ว่าความเสื่อมโทรมที่เกิดขึ้นกับซากปรักหักพังเป็นของเดิมก่อนหน้านี้กองทัพไทยเราก็ยืนยันว่าปราสาทพระวิหารไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของการสู้รบของเราเลยตามปฏิบัติการยุทธบดินทร์เพราะว่ากองทัพไทยเราออกมาชี้แจงแล้วครับในการสู้รบกรกฎาคมหกแปดเนี่ยคือจะไม่ทำลายโบราณสถานเลยดังนั้นปราสาทพระวิหารจึงไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของการโจมตีด้วยปืนใหญ่และก็การโจมตีทางอากาศด้วย เอฟ สิบหก หรือว่ากริปเพนซึ่งถ้าหากไทยเราจะโจมตีปราสาทพระวิหารนั้นก็คงถูกถล่มราบคาบไปแล้วเหมือนกับตาควายที่เราเองก็ไม่ได้บอมนะครับภาพถ่ายทางอากาศก็เห็นชัดเจนว่าเราเว้นระยะพอสมควรนะกับบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายและความจริงที่สุดเนี่ยก็คือวัดแก้วสีขาคีรีสวาราอยู่บนทางขึ้นปราสาทเขาพระวิหารครับที่ตั้งแต่ปีห้าสี่นั้นทหารกัมพูชาและก็ทหารไทยเคยอยู่ร่วมกันเพราะถือเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ของทั้งสองประเทศในช่วงที่มีการปะทะกันในปีห้าสี่เนี่ยทหารกัมพูชาครับมีการจับตัวทหารพรานที่เป็นชุดประสานงานเป็นตัวประกันและก็ยึดวัดแก้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลยซึ่งก็เลยทำให้ทหารไทยเราไม่สามารถขึ้นไปที่วัดแก้วได้อีกตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าเหลี่ยมของเขมรเราส่งพี่พรานไปเจรจาแต่ว่ามันก็ยังจับเป็นตัวประกันซึ่งก่อนปีห้าสี่นั้นนักข่าวก็เคยขึ้นไปบนวัดแก้วหลายครั้งมากนะครับแล้วก็สังเกตเห็นว่ามีพระหลายรูปนะในวัดนี้เป็นชายฉกรรจ์และก็มีข่าวสะกิดกันว่าเป็นทหารเขมรมาบวชเป็นพระเพื่อที่จะยึดวัดเพราะว่ากลัวทหารไทยเรายึดในวันที่หนึ่งอันนี้ก็เป็นการรายงานจากฝ่ายความมั่นคงนะครับเขมรมีการโจมตีเราเป็นอย่างมากกับการทำลายโบราณสถานแต่ว่าเราก็ปฏิเสธโต้แย้งไปแล้วว่าไม่ได้มีการคิดจะบอมปราสาทเขาพระวิหารเลยนะครับถ้าเขมรไม่ใช้ที่ตรงนั้นเป็นที่กำบังเนี่ยเราก็ไม่ทำส่วนอัปเดตอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับกองทัพภาคที่สองครับตอนนี้กำแพงมาแล้วรั้วมาแล้วกับพื้นที่ภูมะเขือครับล่าสุดเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพครับภูมะเขือของเราตอนนี้ได้สร้างกำแพงตามแนวยาวของโขดหินแล้วนะครับก็เป็นกำแพงตามธรรมชาติที่เราประติมากรรมขึ้นมาและสังเกตดูดีๆว่าใครทำครับเป็นพระทำด้วยถือว่าเป็นกำแพงแห่งประวัติศาสตร์และก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกับการเสียสละของทหารไทยเรายึดภูมะเขือมาได้ตอนนี้กำแพงมาแล้วนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากคือเราทำได้เลยหลังจากนี้เนี่ยคงจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามที่แม่ทัพภาคที่สองได้เกริ่นออกมา ว่าจะมีการจัดงานวิ่งเพราะวิวตรงนั้นสวยมากนะครับเป็นวิวเดียวกันกับปราสาทเขาพระวิหารเลยเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นมาเกือบสิบห้าปีเต็มนะครับยึดได้ครั้งนี้ก็เรียกว่าเป็นการสร้างรั้วแบบถาวรปิดใต้เขมรไปเลยครับไม่ให้ขึ้นมาบนพื้นที่ภูมะเขือได้อีกน่าจะโอ้โหถาวรตลอดทั้งชีวิตเลยก็ได้ก็เรียกว่ามีความเด็ดขาดมากๆกับภูมะเขือของเรานะครับยึดมาได้แล้วปั๊บสร้างความเจริญรุ่งเรืองทันทีซึ่งก็ยังมีอัปเดตเกี่ยวกับบรรยากาศในพื้นที่ด้วยก็เป็นท่านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองเองนะครับก็มาเปิดเผยถึงความคืบหน้าทั้งเรื่องของการนัดประชุม อาร์ บี ซี ที่เราเองก็จัดแผนดำเนินการถอนอาวุธหนักและก็ยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงจากพื้นที่แนวชายแดนโดยตอนนี้ครับแม่ทัพภาคที่สองเองก็ออกมาบอกว่าฝ่ายกัมพูชายังไม่มีท่าทีที่จะดำเนินการมีแต่จะเพิ่มกำลังในพื้นที่ซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะสามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้หรือไม่มีการจัดทำแผนการถอนอาวุธด้วยนะครับก็คงดำเนินการไปตามทฤษฎีแล้วก็ยังเชื่อว่าฝั่งเขมรคงไม่ปฏิบัติตามอยู่ดีนะครับต่อไปนี้หากกัมพูชามีพฤติกรรมยั่วยุเราจะไม่คุยต่อแล้วซึ่งปัจจุบันเราก็ยังตรวจพบว่าเขมรยังใช้โดรนบินเข้าพื้นที่อธิปไตยของไทยเราทุกวันและก็ยังพบว่ามีการฝังทุ่นระเบิดสัง